นั่งก่อนครับน้องเพน เดี๋ยวพี่จะชงชาให้ดื่ม นี่
โอ้โห
นี่เป็นป้านชาจากบรรพบุรุษของผมเลยจากอากง ป้านชานี่อายุประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีแล้วนะครับ อันนี้เป็นวิธีการชงชาแบบประณีตอย่างจีนเลย ส่วนชา
ดูโบราณโบราณนะคะ
ใช่ครับนี่คือของโบราณเลยครับ
อ๋อค่ะ
อันนี้เป็นชาอูหลงชาหรือวูหลงชา ที่แปลว่ามังกรดำในภาษาจีนลองดมดูครับ
ค่ะหอมฉุนฉุน
ครับ <laughs> อันนี้นะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ดื่มชาช้อนไม้นะครับ จะได้ไม่ส่งผลต่อรสชาติชาของเขา ใส่ลงไปในกาครับ แล้วเราก็ต้องใช้น้ำร้อนอุณหภูมิประมาณแค่ เก้าสิบหก องศานะครับ ซึ่งโชคดีว่าการน้ำร้อนในปัจจุบันเนี้ยก็อุณหภูมินั้นอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวพี่จะไปกดมาให้นะครับ
ความรู้เยอะจังเลยนะคะ
ครับ อ่า นี่ครับ เราต้องเทสูงๆลงไปปลุกใบชาให้เขาตื่นขึ้นมาก่อนนะครับ
ต้องปลุกด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ เพื่อที่จะให้เขาคายรสชาติออกมาได้อย่างเต็มที่
อ๋อค่ะ
เวลาเราดื่มเราจะได้มีรสชาติที่ดี อ่า แล้วน้ำแรกนี้ก็ยังไม่กินนะครับ ดื่มชาหรือถ้วยดื่มชาก่อนนะครับ ซึ่ง ก็เป็นการฆ่าเชื้อแล้วก็ทำให้อุณหภูมิเนี่ยสูงขึ้นมาด้วย
ค่ะ
ครับ เราก็เทล้นไปได้เลยนะครับ
ดูเลอะเทอะจังเลยนะคะ
ใช่ครับ ฉะนั้นเราจึงมีด้านล่างที่ไว้รองน้ำที่เหลือเทอนั้นลงไปด้านล่างนั่นเอง เสร็จปุ๊บเราก็เอาน้ำลวกถ้วยชาเทราดป้านชาครับ
อ๋อ แล้วทำไมไม่ล้างมาตั้งแต่แรกล่ะคะ
ไม่ได้ครับ เราต้องใช้น้ำร้อนเพื่อเป็นการทำให้ป้านชาเนี่ยร้อนอยู่เสมอนั่นเองไงครับ แล้วก็เป็นการจับเวลาด้วย
แหม
อ่า
ดูเปลืองน้ำเปลืองทรัพยากรจังเลยนะคะ
เปลืองมากครับ แต่ว่านี่เป็นวิธีชงชาแบบดั้งเดิมเลย อ่า เราก็ได้เวลาน้ำแรกแล้วครับ หลักการเดียวกันเทสูงครับผม น้ำจะหกไปที่ป้านชาไม่เป็นไร เพราะว่าเพื่อให้ชาเนี่ยมีความร้อนนั่นเอง แล้วเราก็จะสังเกตเห็นน้องเพนลองดูนี่ครับ น้ำที่เทลงบ้านชาเนี่ยมันจะค่อยๆระเหิดไป มันก็จะเป็นประมาณ สี่สิบ วินาทีจนถึง หนึ่ง นาทีนะครับ เห็นไหมครับ มันค่อยๆแห้งไปแล้ว พอมันแห้งสนิทปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับ มันค่อยๆระเหยไปแล้วครับ น้องเพนลองดูครับ
อ๋อ
จับที่ขอบจะไม่ค่อยร้อนครับ
อ๋อเหรอคะ
ลองดูครับ จับที่ขอบแบบนี้ครับผม ลองดูฮะ
ก็ร้อนเหมือนเดิมนะคะ แต่ก็ได้ค่ะโอ้โห
เวลาดื่มเนี่ยชาจีนเนี่ยต้องดูสีน้ำชาดม แล้วก็ดื่มเหมือนเราซดแกงจืดร้อนๆครับซีดเข้าไปเลยครับ
อ๋อ โอ้เอาข้าวไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ครับ ตอนนี้คือเราดื่มชาอยู่ครับ
อ๋อ
ซดให้ไอน้ำเนี่ยมันเข้าไปในปาก เราก็จะได้กลิ่นของชาที่มันฟุ้งขึ้นไปที่โพรงจมูกครับ ลองดูครับ
อ๋อ
เป็นไรไหมครับน้องเพนครับ
แหม แหม แบบ
ค่อยๆครับ ค่อยๆครับมันร้อนมาก
อ๋อค่ะ
ต้องซีด
โอเคค่ะ
จากด้านข้างครับ เอาควันเข้า เอาอากาศเข้าจากด้านข้างครับ
อ่าค่ะค่ะ
อ่า แบบนั้นแหละครับ ชอบไหมครับ
<laughs> ก็ เออก็ดีค่ะแต่เอ่อพอดีเพเนโลปี้ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จะชอบแบบสเอ่อสตรอเบอรี่นมสดอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ
อืม อ๋อ เข้า